เอาแล้วความลับถูกเปิดเผย มีนายใหญ่โทรศัพท์หลอกสารวัตร มาให้กำนันนกยิงทิ้ง กำนันนกโทรไปเรียกสารวัตรสิวมางาน สี่ถึงห้า ครั้ง สารวัตรสิวปฏิเสธหมด จนกระทั่งมีผู้ใหญ่คนหนึ่งโทรไปสั่งให้มา สาเหตุหลักที่สารวัตรสิวขัดแย้งกับกำนันนก คือกำนันนกเสนอส่วยทางหลวงให้แต่สารวัตรสิวไม่รับ ยืนยันโดยรักษาการผู้การทางหลวง ตำรวจพากำนันนกหนี ปิดถนนให้ทางโล่งตอนรถกำนันนกผ่าน อย่าให้เรื่องนี้เงียบอย่าให้ตำรวจน้ำดีต้องตายฟรี ทำให้ยิ่งรู้ว่าสารวัตรเป็นตำรวจที่ดีแค่ไหน ความชั่วช้าของกำนันและตำรวจชั่วทั้งหลาย ทำให้ต้องเสียตำรวจดีที่หาไม่ได้ง่ายนัก ตั้งแต่โอนคดีกำนันนกไปสอบสวนกลาง เรื่องก็เงียบทันที คือตัดจบแค่นี้ไม่ขยายผลอะไรแล้ว กลัวสืบไปถึงตัวการใหญ่ ที่เหลือรอลุ้นมันตายเองหรือรอดคุก ตำรวจทำงานล่าช้า ไม่ออกมาชี้แจงอะไรให้ประชาชนได้ทราบเลย สารวัตรแบงค์โดนยิงโดยไม่ทันได้ระวังตัว ไม่คิดว่าใครจะกล้ามาก่อเหตุในงานเลี้ยง ที่มีตำรวจเต็มงานขนาดนี้ ถึงพกปืนไปก็ป้องกันตัวเองไม่ทัน สิ่งที่ตำรวจควรทำในสถานการณ์นั้น คือเข้าจับกลุ่มผู้กระทำความผิดและผู้ที่เกี่ยวข้อง รักษาพื้นที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐาน แจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวน ผู้มีอำนาจในท้องที่เข้าดำเนินการตามกฎหมาย แบบนี้ตำรวจทุกคนก็จะรอดข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์นั้น แต่ถ้ามีการสืบย้อนไปถึงเรื่องส่วยเรื่องอื่นๆ ก็อาจจะไม่รอด แต่ในสถานการณ์จริงมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอก ไม่เป็นในแบบที่ควรจะเป็นที่ตำรวจควรจะทำหน้าที่ เพราะตำรวจในงานก็พวกเดียวกับกำนันนกเกือบทั้งหมด ผลมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนการวิสามัญคนร้ายในที่เกิดเหตุ ต้องได้ความว่าคนร้ายต่อสู้ ถ้าเข้าจับกุมได้โดยง่ายก็ไม่จำเป็นต้องวิสามัญ การวิสามัญถ้าทำถูกต้องก็จะไม่มีความผิด แต่ถ้าทำโดยไม่มีเหตุจะมีความผิด แต่เอาจริงๆในสถานการณ์นั้นคนร้ายมีปืนในมือ และยิงตำรวจแล้ว ตำรวจคนอื่นยิงคนร้ายไปเลยในทันที ก็น่าจะถือว่าสมเหตุสมผล คงไม่จำเป็นต้องรอให้คนร้ายไปเล็งตำรวจคนอื่นอีก นอกจากจะมีภาพวงจรปิด เห็นชัดๆเลยว่าคนร้ายยิงสารวัตรแบงค์แล้วเก็บปืนเลย ไม่มีท่าทีต่อสู้ใดๆจริง คนยิงหนึ่งคนตำรวจยี่สิบกว่าคน แต่คนร้ายหนีได้สถานที่ถูกทำความสะอาด กล้องวงจรปิดหาย ตำรวจคงเป็นแมวละมั้งที่ปล่อยราชสีห์หนีไปได้อย่างง่ายดาย ปกติตำรวจดีเขาจะเลี่ยงเกี่ยวข้องกับคนชั่ว ถ้ามีการยิงหรือฆาตกรรมคนส่วนใหญ่เขาไม่ทำแบบที่คนกลุ่มนี้ทำ ต่อให้โง่เง่าเต่าตุ่นไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยอยู่ในเหตุร้ายจนช็อกขนาดไหน ยังไงก็ไม่มีใครทำลายหลักฐานของคนที่ยิงกันโครมคราม คนที่บอกว่าไม่ใช่ต้องหาหลักฐานมาหักล้างเอาเอง ถ้าไปอยู่ในเหตุการณ์ยิงแล้วปัดกวาดเช็ดล้างจนสะอาดเรียบร้อยแล้วแยกย้าย การไม่มีหลักฐานหลงเหลือ คือการบอกว่าทั้งหมดในที่เกิดเหตุคือการร่วมมือกัน เพราะจงใจทำลายหลักฐาน บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็เป็นอาชีพพนักงานสืบสวนทั้งนั้น เคสนี้ถ้าไม่มีคนออกมาคายความจริง ก็โดนข้อหาร่วมมือกันหมด เอาแล้วความลับถูกเปิดเผย มีนายใหญ่โทรศัพท์หลอกสารวัตรมาให้กำนันนกยิงทิ้ง กำนันนกโทรไปเรียกสารวัตรสิวมางาน สี่ถึงห้า ครั้ง สารวัตรสิวปฏิเสธหมด จนกระทั่งมีผู้ใหญ่คนหนึ่งโทรไปสั่งให้มา สาเหตุหลักที่สารวัตรสิวขัดแย้งกับกำนันนก คือกำนันนกเสนอส่วยทางหลวงให้แต่สารวัตรสิวไม่รับ ยืนยันโดยรักษาการผู้การทางหลวง ตำรวจพากำนันนกหนี ปิดถนนให้ทางโล่งตอนรถกำนันนกผ่าน อย่าให้เรื่องนี้เงียบอย่าให้ตำรวจน้ำดีต้องตายฟรี ทำให้ยิ่งรู้ว่าสารวัตรเป็นตำรวจที่ดีแค่ไหน ความชั่วช้าของกำนันและตำรวจชั่วทั้งหลาย ทำให้ต้องเสียตำรวจดีที่หาไม่ได้ง่ายนัก ตั้งแต่โอนคดีกำนันนกไปสอบสวนกลาง เรื่องก็เงียบทันที คือตัดจบแค่นี้ไม่ขยายผลอะไรแล้ว กลัวสืบไปถึงตัวการใหญ่ ที่เหลือรอลุ้นมันตายเองหรือรอดคุก ตำรวจทำงานล่าช้า ไม่ออกมาชี้แจงอะไรให้ประชาชนได้ทราบเลย สารวัตรแบงค์โดนยิงโดยไม่ทันได้ระวังตัว ไม่คิดว่าใครจะกล้ามาก่อเหตุในงานเลี้ยง ที่มีตำรวจเต็มงานขนาดนี้ ถึงพกปืนไปก็ป้องกันตัวเองไม่ทัน สิ่งที่ตำรวจควรทำในสถานการณ์นั้น คือเข้าจับกลุ่มผู้กระทำความผิดและผู้ที่เกี่ยวข้อง รักษาพื้นที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐาน แจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวน ผู้มีอำนาจในท้องที่เข้าดำเนินการตามกฎหมาย แบบนี้ตำรวจทุกคนก็จะรอดข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์นั้น แต่ถ้ามีการสืบย้อนไปถึงเรื่องส่วยเรื่องอื่นๆ ก็อาจจะไม่รอด แต่ในสถานการณ์จริงมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอก ไม่เป็นในแบบที่ควรจะเป็นที่ตำรวจควรจะทำหน้าที่ เพราะตำรวจในงานก็พวกเดียวกับกำนันนกเกือบทั้งหมด ผลมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนการวิสามัญคนร้ายในที่เกิดเหตุ ต้องได้ความว่าคนร้ายต่อสู้ ถ้าเข้าจับกุมได้โดยง่ายก็ไม่จำเป็นต้องวิสามัญ การวิสามัญถ้าทำถูกต้องก็จะไม่มีความผิด แต่ถ้าทำโดยไม่มีเหตุจะมีความผิด แต่เอาจริงๆในสถานการณ์นั้นคนร้ายมีปืนในมือ และยิงตำรวจแล้ว ตำรวจคนอื่นยิงคนร้ายไปเลยในทันที ก็น่าจะถือว่าสมเหตุสมผล คงไม่จำเป็นต้องรอให้คนร้ายไปเล็งตำรวจคนอื่นอีก นอกจากจะมีภาพวงจรปิด เห็นชัดๆเลยว่าคนร้ายยิงสารวัตรแบงค์แล้วเก็บปืนเลย ไม่มีท่าทีต่อสู้ใดๆจริง คนยิงหนึ่งคนตำรวจยี่สิบกว่าคน แต่คนร้ายหนีได้สถานที่ถูกทำความสะอาด กล้องวงจรปิดหาย ตำรวจคงเป็นแมวละมั้งที่ปล่อยราชสีห์หนีไปได้อย่างง่ายดาย ปกติตำรวจดีเขาจะเลี่ยงเกี่ยวข้องกับคนชั่ว ถ้ามีการยิงหรือฆาตกรรมคนส่วนใหญ่ เขาไม่ทำแบบที่คนกลุ่มนี้ทำ ต่อให้โง่เง่าเต่าตุ่นไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยอยู่ในเหตุร้ายจนช็อกขนาดไหน ยังไงก็ไม่มีใครทำลายหลักฐานของคนที่ยิงกันโครมคราม คนที่บอกว่าไม่ใช่ต้องหาหลักฐานมาหักล้างเอาเอง ถ้าไปอยู่ในเหตุการณ์ยิงแล้วปัดกวาดเช็ดล้างจนสะอาดเรียบร้อยแล้วแยกย้าย การไม่มีหลักฐานหลงเหลือ คือการบอกว่าทั้งหมดในที่เกิดเหตุคือการร่วมมือกัน เพราะจงใจทำลายหลักฐาน บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็เป็นอาชีพพนักงานสืบสวนทั้งนั้น เคสนี้ถ้าไม่มีคนออกมาคายความจริง ก็โดนข้อหาร่วมมือกันหมด